สวัสดีทุกคนวันนี้อยู่กับ FNFWhittyZa กับ Blox Fruits เนาะซึ่งวันนี้ก็ไม่ใช่คลิป Blox Fruits ธรรมดานะวันนี้เราเจอแฮกเกอร์อีกแล้วเล่นกับเพื่อนอยู่ดีๆเนี่ยแฮกเกอร์แฮกเกอร์เขาชื่อ เนี่ยชื่อนี้เลย อนัท หรือดานาลีหนึ่งพันนะหนึ่งห้าเก้าศูนย์ศูนย์เนาะ เด็กคนนี้แหละเขาใช้เนี่ยอะ เขาใช้แสงเขาใช้แสงฟาร์ม อ่ะมาก็ปิดมาปิดมา คิดว่าจะดีได้ไหม เดี๋ยวเราไม่ได้ปิดเรามาเดี๋ยวเรามาเราไปเอา ของแป๊บ ขอเอาของก่อน อย่างนี้ไม่ไหว ไม่ไหวเลยนะคนเล่นแบบเนี้ย report ไปแล้ว เซิร์ฟเวอร์มา ใช้งาน พร้อม เปิดอยู่นั่นใช่ไหมนู่นอยู่นู่น เชื่อไปเดี๋ยวเขาก็ตีเราด้วยเสียง เนี่ยหนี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 ดิหนี หนี คิดว่าจะไม่กล้าตามด้วยไง นี่มันเขาก็ดีเหมือนกันแล้วเนี่ย คิดว่าจะไม่กลัว หนีไปไหนอะหนีไปไหน จะหนีไปไหนกลับมานี่ แฮกเกอร์ กากาก ตายซะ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  ไปไหนแล้ว เดี๋ยวนู่น ยังจะกล้าแฮก ต่อนะฉันเหรอ หืม หืมหืมจะหนีไปไหน ติดประตู ปิดแฮกดิปิดแฮก มานี่มานี่มานี่ไปไหนไปไหนมานี่ แฮกเกอร์ อ่ะยังยังไม่หนีอีกอืม อืม ฮะ โคตรมันไส้เลย ฮะ ดูได้เดี๋ยวก็จะวาร์ปมาดูนะดูดูดูไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว แย่งมอนกันเถอะ อืมแย่งไม่ได้ ได้ละ แหลกจังเว้ย เปิด พี วี พี ดิเปิด พี วี พี ดิ เหมือนเราขึ้น ขึ้นมาละ ไปนู่นแล้วรับ quest ขอถอดสายชาร์จก่อนแล้วกัน เนี่ยเลย นี่แน่ แม่ละ แม่ไหนละ แม่ไหนละ นี่ เปิด พี วี พี เหรอ มาดิ พวกครับ นี่แน่ ยังไม่ทัน มานี่ มานี่ เปิด พี วี พี ดิ เปิด พี วี พี ดิแฮกเกอร์ เปิดดีแน่จริงอ่ะเปิดดิ เปิดดิ เปิดเปิดแล้วพร้อมนะ โดน นี่ไง อืม อืม คิดว่าจะหนีทันไหมอ่ะ มาแสงเหรอ แสงก็มาแสงก็มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลืมเปิด มาดิมาดิคิดว่ากลัว เราเปิดเขาก่อนเขาก็ตายได้ เนี่ยละ โอ้ยกับมั่ว มั่วว่ะมั่วจัดอะมั่วจัดอะ โอ้ยแหละ ไปดูแล้ว ดูการกระทำของแฮกเกอร์ทุกคนเราควรฆ่าเขานะ ได้ค่าหัวด้วยเป็นไง โคตรดีอะ นี่ไปไหนแล้ว มานี่มานี่ มานี่แฮกเกอร์เฮ้ยมานี่ จะไปไหนกับมานี่ เราตามล่าค่าหัวแฮกเกอร์โอ้ไปไหนแล้ว หนีเร็วจริงมา หนีก่อนแป๊บนึง คิดว่าเขาจะเห็นไหม เชื่อว่าเขาไม่เห็น นี่ไงมาแล้วอยู่นี่ แฮกเกอร์กาก แค่นี้ก็โดนตีได้ แสง แสงไม่โดนหรอก ขอ quest อีกแล้ว มาดิ เดี๋ยวแล้วทำไมเอา อะไร กากอะแค่กากอะ ว่าตีไม่โดนใช่ไหม ไม่ไหนละไปนู่นละ ตีไม่โดนอีกแล้ว ลงไปข้างล่างแล้วเห็นแล้วเห็นปะเห็นปะเห็นปะไปนู่นละไปนู่นละ คิดว่าจะแฮกไปไหน ไปไหน ไปไหนกลับมานี่ กลับมานี่ กลับไปไหน ไปไหน ไปไหนแล้ว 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 อยู่นู่น อยู่หลัง ไม่รู้ละ โดนด้วย เฮ้ย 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 ลาก่อย ไม่ตายด้วย อืม ดาบฟันเลยอ่ะ คิดว่าตีโดนไหม อืม ไปตีนี่ โอเค แฮกกากจังนะ กากจัง มานี่ดิ มา มา มานี่ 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 ตามแฮกเกอร์ นี่แน่ ฮะ ฮะ โอ้ย มอนตี โอ้ย รู้สึกจากใจ เปิด แอปพลิเคชัน รู้ไหม เดี๋ยวเขาก็มาอีกอ่ะ เขาคิดว่ามันง่ายไง เรามีชื่อเขาอยู่ นี่คนนี้ นี่คนนี้ คนนี้ คนนี้ อ่ะ ดูชื่อ นี่นะ เนี่ย หรือที่ใช้ชื่อย่อว่าเนี่ย อาร์ เอ็น อาร์ เอ็น เน็ต เน็ต เนี่ย ถ้าเจอให้ report เลย นี่เห็นนู่น ขอรีเลือดแป๊บ คิดว่าเขา disable อยู่นะ จะทำอีกไหม ใช้อยู่ เทสแป๊บ ไหนละ คิดว่าเปิดไหมไม่เปิด เดี๋ยวเขาก็เปิดได้ค่าหัว มาดิ มาดิ ได้ค่าหัวจากแฮกเกอร์อะ ดีจริงๆอะ โห สองจุดสี่ โอ้ พังต้นไม้ตู มาดิ เปิดดิ เปิด พี วี พี ดิ หมันไส้นะ เฮ้ย ลงไปข้างล่างอีกแล้ว แฮกกากมาก ลากมันไปตีข้างล่างเหรอ ตีข้างล่างเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยชื่อข้างล่างเนี่ย เนี่ยจุดจุดเนี่ยเนี่ย เนี่ย ข้างล่างเนี่ย ยังไม่เห็นหรือไง คิดว่าไม่เห็นเหรอ เฮ้ยเขามีดักด้วย นี่คือตัดเราอะ ก็กากากอะมาดิ มาดิ แย่ง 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 ฮะ แย่งได้ เปิดหลบแป๊บ อยู่ไหนอะ เปิดดิ แน่จริงอะ พี วี พี ดิ เช็คแป๊บ ไม่โดนโดน เฮ้ยโดนเราอ่ะ นี่โดนมอนหรือโดนเราเอ้ยเราโดนเราโดนเขาหรือมอนตีเรา แฮกได้กากมากครับ นี่นะครับแฮกกากนะ แฮกกากโดนผมตีไปสองรอบนะครับ มาดิเปิด พี วี พี ดิเปิดดิไม่กล้า เฮ้ยขี้ขลาดจัง ขาดจังเลยนะนายน่ะ โอ้ แค่ตียังไม่เปิด พี วี พี เลยครับ ช่วยเปิด พี วี พี ด้วยครับ ช่วยเปิด พี วี พี ด้วยดิครับ เปิดดิเปิด โอ้โทรศัพท์ร้อง โอ้โอ้สั่นด้วยเยี่ยมไปเลย แน่จริงเปิดที่ พี วี พี อ่ะ เปิด พี วี พี ดิ ยังไม่ตายสักรอบเลยนะ ทำอะไรครับเนี่ย ทำอะไรครับ ทำอะไรของคุณครับ เฮ้ยแล้วมันมาตีผมทำไมเนี่ย เปิด พี วี พี ดิแฮกเกอร์ คิดว่าจะรู้คิดว่าจะไม่รู้เหรอ มาดิมาดิ เรามันเกิดอยู่เหรอได้เลย ได้เลยได้เลย คุณแฮกเกอร์ได้กากมาก โอ้ใช้แสงไม่เป็นนี่นะ ตีเรามาดิ นี่รอบที่สามแล้วนะ มาดิเปิด พี วี พี โอ้ยรออยู่ไม่งั้นจะปิดคลิปแล้วนะ ขี้เกียจไปตีก๊อตเอ็นอยู่ เปิดดินะเปิดดิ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 เปิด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  คิดว่าสู้ไม่ได้แล้วไม่เปิดงั้นเหรอฮึฮึฮึ หมัดหมัดเอ็กโลอ่ะ นี่เสียงจืดจืด เปิดสิ เปิดดิถ้าจะตีอ่ะ แฮกเกอร์กากามาดิ แฮกเกอร์เท่ากับเขาเล่นกลางนะ ดูจากสเต็ปเขาละ ดูจากสเต็ปการสกิดของเขาละ แค่มันก็สกิดเราอะ สกิดเรายังไม่ตายเลยด้วยซ้ำ เก็บกล่องแป๊บ หนุนยังอยู่น่ะยังตีอยู่เลยน่ะ ถามว่าเราได้จากไอตัวดูมาจากไหนใช่ไหม จะพูดเหมือนใครแล้ว ข้างบนเทมเพิลเลย อ่าเป็นฮาคิสังเกตธรรมดานะทำเท่าไหร่แล้วไม่รู้เนี่ยลากมารวมกันเนี่ย ห้าห้าแปดสี่ ถือว่าหลบได้หลายครั้งอยู่เปิดดิ พี วี พี อ่ะ นุ๊ก ไปแฮกเกอร์นี่ดีกว่า แป๊บนึง เฮ้ยทุกคน เหมือนเขาออกไปแล้วนะ โดนกวนจนโดนกวนจนออก <laughs> ออกไปแล้ว ออกไปแล้ว สงสัยโดนกวนบ่อยจัด ได้ค่าหัวเกือบเกือบห้าพันเนี่ย ครับ ได้ค่าหัวมาเกือบ ห้าพันจาก จากแฮกเกอร์ <laughs> ถ้าได้อีกรอบก็คงชนะ เขาไม่น่านั่นเลยเขาไม่น่าออกก่อนเลยก็น่าจะเปิด วี พี พี วี พี ด้วย ขนาดใช้แสงยังกากเลยอะไรครับเนี่ย ไม่ได้เรื่องแล้วนะแฮกเกอร์เนี่ย เอาล่ะ สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย